วันนี้เราจะพาคุณหนูเอลีนไปเที่ยวม่อนแจ่มกัน ระหว่างขี่รถมานี่ก็มัน ถนนมันคดเคี้ยวนะ ก็เลยง่วง สลบไปแล้วน่ะ เดี๋ยวถึงม่อนแจ่มค่อยปลุกตะกี้คุยกันแล้วว่าถึงม่อนแจ่มค่อยปลุก โอ้จอดก่อน เราตามรถคันนี้มาตั้งแต่ไอ้ นู่นละ ตั้งแต่ไอ้ ตัวอำเภอแม่ริมละ ไม่รู้เขาจะไปไหน ทางแคบมากเลย แต่กี้ก็เห็นรถแบบนี้สวนไปหนึ่งคันละ น่าจะเป็นวัสดุก่อสร้าง อืม ถนนแคบ รถคันใหญ่ นักท่องเที่ยวกำลังทยอยลงดอยมานะ เรากำลังขึ้นไป หนูเรียนเมารถ เวียนหัวลูก เวียนหัวเหรอคะลูก สงสารจัง แล้วพอจอดรถแล้วลูก เป็นไงบ้าง ดีขึ้นหรือยัง เมารถอ่ะลูก เดี๋ยวพอจอดรถข้างหน้า วันนี้เรามาแคมปิ้งกันที่ที่ไหนนะลูก
ลอย
บนดอยม่อน
อืม
แจ่ม กินหมูปิ้ง ตะกี้อ้วก อันนี้ข้างล่างคือสวนอีเดนนะเพื่อนๆ เรามาจอดรถข้างทางก่อน แต่เราจะขี่สกูตเตอร์เที่ยว ลีน จอดทำไมลูก
เอ๊ะ
จิ้นติดเขี้ยว ตะกี้กินหมูอยู่หลังรถอ่ะ พ่อบอกแล้ว กินจิ้นเยอะ กินเนื้อเยอะ มันจะติดฟัน เขี้ยวหนูซ้ำแห้งซะด้วย วันนี้เรามาที่ไหนกันนะ ม่อน ม่อนดอกไม้ ม่อนแจ่มลูก เราขี่สกูตเตอร์มากันสองคนที่ม่อนแจ่ม ไหน โอ้ย รอรถจะชนอ่ะลูก โอ้ย รถจะล้ม ระวังนะ
โอเค
เออ แค่ขี้ฟันก่อน พาหนูเอลินมาที่ม่อนแจ่ม เราจอดแค่ฟันตรงกาแฟโสดนะ ไปดูคนขายก่อน สวยหรือเปล่า ถ้าสวยก็เข้าไปอุดหนุนนะ บรรยากาศดีมากเลยนะครับเพื่อนๆ
โอ้
จ๋า
มันดูตรงมันสวย
ดอกไม้ไหน
บอกแล้วล่ะ
โอ้ย มัน มันชันเกินลูกเราจะตก ระวังรถด้วยนะ รถมา รถคันนี้รถเยอะลูก ถนนมันแคบ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูข้างบนกันต่อนะครับ
ดูนุ่งไม่ก่อนนะ
อ่า เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอกันข้างบน บอกเพื่อนเดี๋ยวเจอข้างบนนู่น บ๊ายบายก่อน ไม่ต้องบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันอยู่ หนูไอรีนจะมารีวิวอะไรนะลูก หืม รีวิวม่อนแจ่มเหรอคะลูก เป็นไงบ้างที่นี่ หนูชอบไหม
พ่อมีอะไรเยอะๆตรงนี้
ที่พักค่ะ เป็นรีสอร์ทที่พัก
ไม่ใช่ตรงนี
กลมๆใช่ไหม
้ ไม่ใช่ที่สีเหลืองค่ะที่เราชี้กันอะ
สีหลังคาสีขาวใช่ไหมครับ กลมๆมันคือที่พักลูก เป็นบ้านนี่ไง อยู่ตรงเนี้ย อยู่ตรงเนี้ยเหมือนกันไหม
เหมือน
เห็นไหม เหมือน เหมือนตรงนี้เลย เขาจะพังเหมือนโดมอ่ะลูก
อ๋อ
ครับ
แล้วอะไรอยู่ข้างล่างเนี่ย
อันนั้นเขาปลูก ปลูกอะไรสักอย่างแหละ แล้วเขาทำเป็นกระโจมไว้อ่ะ ป้องกันลมด้วยลูก แถวนี้ลมมันเย็น ลมมันแรง
แล้วก็ต้นไม้ตรงนี้
ใช่ นี่คือม่อนแจ่มนะครับ เราพูดไม่รู้กี่รอบแล้วคือม่อนแจ่มนะ
อ๋อ พ่อจ๋า พูด
อันนี้ค่ะอาจจะเป็นลานกางเต็นท์ของเขา
แล้ว อ๋อ ต้องมีสายแบบนี้
ไหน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  อ๋อ เดี๋ยวชอบมากเลย <laughs>
โอ้โห
มาเราขึ้นไปข้างบนกัน ไอ้สกูตเตอร์เราเขาใครใครเอาไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย ไปดูสิ
มันอยู่นะ
เนี่ย พาลงมาข้างดอยนะมันสูงมากเลยนะ ขึ้นไหวไหมลูก ขนาดรถยังล้อดำเลย อ๋อไหน
นี่เราเห็นอยู
อ๋อ จ่อดข้างบน โอเค ระวังตกนะลูก อันนี้ก็เป็น อะไรไม่รู้ มันมีเยอะแยะไปหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
ที่พักอ่ะ สวยๆทั้งนั้นเลย เรามาที่นี่เราเลือกไม่ถูกเลยนะว่าเราจะพักที่ไหนเนาะ
Stop, stop, stop. ว้า
ดูสิ
ว้าว้า
สวยฉุดๆไปเลย
Stop, stop, stop. ว้าว้าว้า
เรามาปิดคลิปกันตรงนี้นะลูก สนุกไหมคลิปนี้ทริปทริปนี้สนุกไหมลูก สนุกไหมคะ เพื่อนๆมาเที่ยวม่อนแจ่มกันนะ หน้าหนาวแล้วเนี่ย ช่วงวันธรรมดาคนไม่เยอะนะ คนไม่เยอะนะครับ ถ้าวันหยุด
นี่
อาทิตย์หน้านี่น่าจะเยอะแล้วนะ
พ่อมานี่
ไปไหน ได้เลย
ข้างล่างนี้เสียงอ่ะ
เอาอีกละ ให้พ่อไปไหน ไปจะพาเพื่อนไปไหน ไปสิ จะตกกระเป๋า อุ้ย น่ากลัว
เห็นวิวตรงนี้อ่ะ
ให้น้องกินด้วยสิให้น้องกินด้วยสิ
ไปจับของพี่ทำไม
<laughs>
หนูหนูอยากกินบลูเบอร์รี่อ่ะ
เชื่อเลยลูก <laughs> กลัวไหม
ไม่ชั่ว
เอ้ยขี้โม้ระวังตกนะ หนูมาอยู่บนหลังคาบ้านร้านเขา บันไดมันชันมากเลยนะลูก
เราขอออกมาแล้ว
ใช่เรามาชมวิวกัน ไม่ต้องถอดแล้วลูก
นี่ดีไหมอะพ่อ
ดีหมดเลยค่ะลูก แต่มันไกลไปหน่อยเราระวังตกแล้วกันนะ